ปปช.ประจำจังหวัดเพชรบูรณ์โดยนางสาวนุชจรินทร์อินประถมผู้อำนวยการปปช.ประจำจังหวัดเพชรบูรณ์จัดประชุมโครงการสตรองจิตพองต้านทุจริตจังหวัดเพชรบูรณ์กรรมการประชุมโครงการสตรองจิตพอเพียงต้านทุจริตแผนงานปฏิบัติการสตรองจิตพองต้านทุจริต สำนักงานปปช.ประจำจังหวัดเพชรบูรณ์กิจกรรมการประชุมเชิงปฏิบัติการคณะกรรมการชมสตรองจิตพองต้านทุจริตวันที่ 23 เมษายน 2567 ณ ห้องประชุมสุขไทยสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดเพชรบูรณ์อำเภอเมืองจังหวัดเพชรบูรณ์ เวลากิจกรรม 8:30 น.ถึง 9 นาฬิกาลงทะเบียนณห้องประชุมสุขฤทัยสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดเพชรบูรณ์โดยเจ้าหน้าที่ป้องกันการทุจริต 9 ถึง 12 นาฬิการายงานผลการดำเนินกิจกรรมและปัญหาอุปสรรคในการดำเนินโครงการสตรองจิตพองต้านทุจริตที่ผ่านมาวางแนวทางการดำเนินกิจกรรมให้สอดคล้องเหมาะสมกับบริบทในแต่ละพื้นที่โดย คณะกรรมการชมรม 13.00 ถึง 14 นาฬิกาเสนอแนวทางการขับเคลื่อนกิจกรรมตามมาตรการป้องกันการทุจริตโดยผู้อำนวยการสำนักงานปปช.ประจำจังหวัดเพชรบูรณ์เจ้าหน้าที่ป้องกันการทุจริต 14 นาฬิกาเสร็จสิ้นกิจกรรม หมายเหตุ 1. รับประทานอาหารว่างและเครื่องดื่มเวลา 10:30 น. 2. รับประทานอาหารกลางวัน 12 นาฬิกา 3. กำหนดการอาจปรับเปลี่ยนได้ตามความเหมาะสมข้อมูลข่าวสำนักงานปปช.ประจำจังหวัดเพชรบูรณ์ทวัชศรีทับทิมหัวหน้าศูนย์ข่าวสื่อรัฐทีวีจังหวัดเพชรบูรณ์ รายงาน